ขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืม ชื่ออะไรนะ อ๋อ เจมส์ เจมส์อย่าลืมอย่าหันหลังให้ใส่คนดูนะคะ แล้วเราบางทีเวลาเวลา ล้มกับพื้นนะชอบหันหน้าหลบหนีคนดู ให้หันหน้าเข้าคนดูสิ เออ ไม่งั้นเราไม่เห็น reaction ของเธอว่าเธอเล่นอะไรไปนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
แมลงวันเข้าปากแล้วลูก มาค่ะ สมาธิ
ต้องเมาครับ
เมา
จะร้องมาว่าไงนะ
เอ้า กลับมาหาเมีย
กลับ กลับกลับมาหาเมียที่ไรแล้วใจมันยุ่ง ใครแน่แต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชื่นช่ำจมอยู่มัมมัมจังสั้นหมดเดือนหมดปี
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่คอย
อืม
คอยจมบ่อยๆบ่แม่นยอมเจ้านี่ตี
อืม เป็นไงครับเจม
กินเหล้ามาว่าเสมาบ่เว้นสักทีก็เพราะสามีเซซังคอยจังได้ว่า
นี่
เจ้าจมอะไรแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจ๋า จักยังบ่ยังดอกนะพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดเว้ย
ถ้าเจ้าอดเหล้ามือใดคอยสิเศร้าหายคอยสิกราบไหว้ปุลาถ้าเจ้ายอมอดคอยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธบัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบอกคิดเบิง
แล้วก็ เดิน เจ้าจบให้คอยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังใดละเมียจ๋า จักยังบ่ยังดอกนะพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดเว้ย
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าอดเหล้ามือใดคอยสิเศร้าหายคอยสิกราบไหว้ปุลาถ้าเจ้ายอมอด คอยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธบัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบอกคิดเบิง
อืม
จบแล้ว จบแล้วค่ะ
เอ่อ เอ่อ เอ่
โอ้
อเจมเจมต้อง
ย
อ่า
ใครเป็น เมียแพรวานี่
อย่างเมื่อวานอย่างเมื่อวานนี้ที่คุณเมย์เขาบอกว่าคนคนเมาจริงๆแล้วอะ balancing balancing เนี่ยเขาเขา
แฟนเจ้าจริงๆเหรอ
เขาจะพยายามไม่ให้ไม่ให้ตัวไม่ให้ตัวเอียง นะ เขาจะ อ่ารู้ละเจมทำอย่างนี้สิลูก เออ ทำอย่างนี้แล้วเหมือนน้องเหมือนไม่ใช่เหมือนน้องเหมือนน้ำเนี่ยมันวนอยู่รอบ
แพรวาไม่เป็นห่วงเลยอ่ะที่จะเล่นได้
รอบรอบเออ เออ
เคยเมาเรือปะ
อ่ะ
เมาเลยอะไรฮะ
เมาเรือ
เหมือนมีน้ำวน
เมาเรือมันอ้วกไม่ใช่เหรอ
เอ่ออย่ามือจับงี้ลูกปล่อยน้ำหนักลงพื้นให้หมดน้ำหนักลงพื้น
เออ แม่ครูมีแล้วขอเรือเอาให้ครูจุ๋ม
น่าจะร้องเพลงนี้
เอ่อให้มันวน วนวนน้ำมันวน
อืม
วนเห็นน้ำวนเอ่อเหวี่ยงเหวี่ยงน้ำหนักไปเหวี่ยงเหวี่ยง เอ่อเหวี่ยงน้ำหนักเห็นน้ำหนักมันเป็นกลม
วันไหนวันไหนหนูมีแฟนแล้วไปตามแฟนนะเรียกพี่พี่อยากไปดูไปศึกษา
เอ่อกลม กลมใช่
จริงต้องมันแน่ต้องมันแน่เรี่ยกพี่เลยครูเคยจด
ใช่ ใช ถูก
จดโน้ต
เหวี่ยงเอ่อ
ใช่มันแน่
ใช่เห็นไหมน้ำหนักมันจะอยู่กับที่น้ำหนักมันยังไงพอมันพอมันเหวี่ยงมันหลุดไปปุ๊บเราก็พยายามนึกว่าแบบไม่มันจะต้องกลับมาอยู่กับที่
อยากดูมาก อืมอืม
เออ
เออ
ถูกน่าแหละเห็นมันเป็นกลมๆกลมๆเหมือนในกาแล็กซี่
ผมมึนหัว
ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะสอนได้ง่ายแต่ว่า
กลมๆนั่นแหละเพราะมันมึนหัวแล้วพอพอมันกลมมากๆปุ๊บเราจะโวยเราจะเวียนหัวพอเราจะเวียนหัวเสร็จปุ๊บมันจะตามันจะเบลอพอตามันจะเบลอเสร็จปุ๊บม่านตามันจะค่อยๆปิดแล้วเราจะเป็นคนไม่ยอมแพ้ไงเราจึงสะบัด
ข้างนอกจะสอนง่าย
สมานให้มันตื่น
แล้วยิ่งแล้วยิ่งเพ่ง
เอ๊ะทำไมมันเหมือนมากอะจุ๋ม
อ่าพอมันยิ่งเพ่งคนมันไปไปมามามันถึงไม่ไม่ถึงบ้านสักทีมันถึงจะแบบกลับมาเวียง
โอ้
เวียงเดินก้าวหนึ่งถอยหลังสองสามก้าว
โอ้ยเหมือนมากอะ
แล้วก็อยู่กับที่นิดนึง
ศึกษามาศึกษามาดี
แล้วก็เมียอยู่นี่ชี้อยู่นะคุยกับหมาที่ไหนเมียอยู่นี่คือจริงๆแล้วเมียอยู่นี่แต่ตัวแม่งไปทางเนี้ยเออ
อ่า
control ตัวเองไม่ได้แต่พยายาม
พยายามสุดที่จะอยู่ให้นิ่ง
เออ วนไปวน
อืม
เออนั่นแหละแล้วพยายามที่จะมองหน้า
ผมว่า
มอง
หาอะไร
อะไรนะ
อะ
หาอะไรมากินให้มัน
ให้มันเหมือน
เอ้ยพวกนี้มันเทคนิคมันทำได้เออ
กินนมเปล่า
เห็นนมเมานมเมานม
ได้
มีเมานม
ลูก
แล้วคนเวลาคนเมาเวลาลงแล้วเนี่ยลงแล้วเขาลงแบบเขาลง
ปัง
ปัง
เขาลงแล้วเขาหมด เขาหมดจริงๆนะ
ต้นเป็นไรหรอ
แล้วเรามันจะขึ้นนะมันขึ้นยากมากกว่าจะขึ้นเพราะ
ต้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นไรหรอสำลักน้ำทำไมอ่ะ
เดจาวู darling
มันแรงแรงโน้มถ่วงโลกมันดูดอยู่อะแล้วทุกอย่างมันลงมันลงแบบ เออ ใช่แล้วมันพับแบบมันลงแบบ
เออใช่ ใช่
ลงหมดหมดหมดเนื้อหมดตัวเลยลงแขนเขินไม่มีแรงอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยไปเออเอ้ยจริงๆเอ้ยเอ้ยอืมแล้วยิ่งแล้วยิ่งแบบโอ้โหแฟนกระแทกกระแทกเงี้ย ข้างในมันยิ่งแบบอืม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 
คนเมาเนี่ยนะหนักมากเออ
ดันขึ้นมา ลองใหม่
หนูต้องทิ้งทั้งตัวคนเมาเขาจะทิ้งทั้งร่างกายคนเมานี่หนักหนักมาก
ทิ้งเออ ใช่
พี่ต้นมาเล่นแทนเจมส์
ใช่ แล้วตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดมันจะดูน่ารักอ่ะมันยังไงมันก็ผัวเมียกันเนาะ
เมานมเมานม
อืม
เมียก็ลากผัวขึ้นมาลากก็ลากไม่ขึ้นดึงขา
เออ
ดึงขาเพราะจริงๆแล้วผัวเมียมันอย่างนี้แหละ
เออเออเออ อืม
ถ้ามันลากมันก็
มันอาจจะเมาจริงแต่ช่วยหน่อยช่วยผัวห่น่อยด่าก็ด่าเงาป่ะ
ใช ปาก ปากดีแต่ว่าแต่ก็รักอ่ะ
อืม อืม
จะนอนอยู่ได้ยังไงตรงนี้เดี๋ยวมันยุงมันกัด
เออ
เอ้ย
แล้วดูตัวมันให้นะ
เออนั่นแหละ มันก็ยิ่งแล้วปากด่าด้วยนะแต่ตัวช่วยอ่ะ
เออ เออ
ทำไมอยากบอกแล้วว่าอยากกินเหล้าอยากกินเหล้าโอ้ย
แล้วก็แบบบนต่อเออไม่ เออค่ะ
นอนอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะลองใหม่ทั้งคู่ลองหาอะไรที่แบบมันต่อยอดจากเมื่อกี้เนี้ย
จุ่มล้ำจุ่มจอยมา
เอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ผมไม่มีวิธีละ
ลองอย่าลืมอย่าลืมวนวนตัวเองก่อนวนให้ให้ตามันเบลอๆแล้วพยายามที่จะโฟกัส
แล้ว แล้ว เจเจม เจมอย่าเขินตัวเองลูก
เออ เห็นเมียยืนอยู่สามคนเลยอะกองทัพเมียเลยอะกลับมาบ้านเห็นกองทัพเมียเลยนั่งปับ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 
เออ กองทัพเมีย I like that word กอง
เคยพี่ต้น
ระวังกองทัพเมีย
เออ มองเห็นกองทัพเมียเต็มเลยแบบ
แล้วเธอเอ้ยแพรวาสามคนนะ
เดอะเมียเดอะเมีย เดอะเมีย
เออ
ตายนะเธอ
โอ๊ย
ทำอะไรอะหมี
เอาฝึกไว้ก่อนจะได้เมา
เมากับมึน
ยันอะ
แล้วเจมเจมอย่าหลด
ไป งอน
ไปตั้งสมาธิดีอย่าหลดอย่าหัวเราะอย่าเออโอเคไปเริ่มเลย
ก็เลยนะขออีกรอบ
ว่าไปก็ เมากับมึนไม่เหมือนกันนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ
กับหาเมียที่ไรแล้วใจมันยุ่ง ใครแน่แต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำ ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชื่อช้ำ จมอยู่มัมมัมจังสั้นหมดเดือนหมดปี
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่คอยคอยจมบ่คอยจมบ่อยๆบ่แม่นยอมเจ้า
เออ
เออ
นี่ตี
อันเนี้ยพอลงมาเหมือนจริงเลย
เหมือนคนเมาจริงๆเหมือนเมาละ
กินเหล้าเบามาก
เจม
เหมือนเมาอ่ะเออนี่เหมือนเมาเออ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยเหมือน
กินเหล้าเมามาเสียมามาเว้นสักทีก็เพราะสามีเสสังคอยจังได้ว่า
ไม่ต้องลุกร้องนั้นเลย
ดาวจมให้คอยแต่เศร้า
ดึงกางเกงเกง ดึงกางเกงเกาะขาเมียไว้เร็วเร็วเอาเร็วใดแล้วเมียจ๋า
บ่อยกินเหล้าจังได้ละเมียจ๋า สักอย่างบ่ยังออกมา
เออ เออ
พอแจ้ออกมาก็เป็นอาลาดาขึ้นโลดว่า
ถ้าเจ้าเศร้าเล่ามือใดคอยสิกเศร้าหาย
อ่ะช่วยผัวหน่อยช่วย
คอยสิกราบไหว้ปุนละถ้าเจ้ายอมอด
เออ
คอยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธบัดกินเหล้าหมดเงินนั้นบอกคิดเบิ่ง
เออ
เจ้าจมไม่คอยแต่เศร้า
หมูเอาเมียหน่อย
บ่อยกินเหล้าจังไดละเมียจ๋า
เออเร็วเออ
จักยังบ่ยังดอกนะพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดด้วย
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
เจ้าเศร้าเล่ามือใดขอสิเศร้าหาย
คล้องไว้เออ
เออ
คอยสิกราบไหว้ปุนละถ้าเจ้ายอมอดคอยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธคอยกินเหล้าหมดอื่นนั้นบอกคิดเบิ่ง
เออคล้องคอไว้
เออ
เออ
มันตอนแบกเพื่อนอะ
พอดูแล้วแบบเออสนุกขึ
เนี่ย เอ้อ
นเออ
มันต้องเป็นแบบเออเวลาหล่นหล่นเมื่อกี้เนี่ยหล่นเหมือนจริงมากคือเจมส์ต้องทิ้งอ่ะทิ้งปากมันต้องดังปากว่าตัวเธอตัวใหญ่อ่ะแล้ว
เออ ทิ้ง
อ๋อมันมึนจริง
เออนั่นแหละ
มา
โอเคดีแล้ว clean up เนี่ย clean up ไปไปต่อยอดกับอันเนี้ยนะคะ มีตอนหลังแพรวามีช่วยมันได้
อ่า
สามหัว
ช่วยมัน
ช่วยเออเอายังไงก็ต้องก็ต้องอยู่ด้วยกันนะนะ
โฆษณา
แล้วก็มีแบบมีมีมีแบบง้อเมียด้วยนะแบบ
เออ อันนี้ชอบ
ดึง
อันนี้ชอบ
ดึงกางกงดึงเกงเลยอ่ะไอ้เมียตั้งใจแล้วเมียจ๋าอ๋อลืมเออคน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 เมาคนเมาเนี่ยกล้ามเนื้อปากกล้ามเนื้อหน้ามันห้อยหมดเลยนะ
เออ
มัน control ไม่ได้เลยนะ มันจะมันมัน
มันเหมือนน้ำลายไหลอ่ะ
แต่ทำไมผมขำอะครับ
ขำได้มันจะขำ
เมาแล้วขำไง
มันขำได้แต่มันจะขำแล้วหน้ามันจะแป้
เออใช่
น้ำลายมันจะไหล
นั่นอะไรอ่ะ
กล้ามเนื้อหน้าไม่ทำงาน
เดียจาบู
กล้ามเนื้อหน้าไม่ทำงาน
เออใช่
เออ พยายามพูดให้ชัดเขาจะพยายามพูดให้ชัดบังคับกล้ามเนื้อตัวเอง
เออ แล้วมันจะรู้สึกว่าปากมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะคอยเมาบ้า
เออ แล้วกลับมาหาเมียที่ไร
ไอ้ฉันไม่เมาเว้ย
หัวใจ ยุ่ง
ไม่เมา
เมย์ อยู่ข้างนอกสอนได้
ใครแน่จะมุ่งกินเหล้า
ใครบอก
แต่เช้ายันค่ำ
อ่ะต่อ
เย้
แกทำอย่างนี้ด้วย
ต่อ
เออเลยเลย
ต่อ